กรรมาธิการตำรวจ ครับ ยินดีเลยครับ อยากจะทำให้
ที่ไหนนะคะ
ที่การ ที่การ
ไม่ค่ะ
ครับคือตอนนี้การร่วมสนุกนี่คือการส่งรูปเบื้องต้นนะครับ กับรายละเอียดของร้านค้ากิจการเนี่ยเข้ามาที่ Facebook เอกสิทธิ์วงศ์เทพวานิชนี่นะครับ ฉะนั้นบางรูปเนี่ยถ้าร้านที่เขาสามารถทำเองได้นะครับ ก็จะได้รูปที่ออกมาสวยขึ้นตรงนี้ได้เลยสำหรับร้านที่ไม่พร้อมเนี่ยผมมีทีมงานเข้าไปแล้วเราจะไปหาที่บ้านที่กิจการเลยนะฮะ
ค่ะ
เอากลับเข้ามาทำกราฟิกทำทุกอย่างให้ดูดีเพื่อจะได้ขึ้นโฆษณาได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะรอข้างหลังมันขึ้นก่อน
รอข้างหลังที่โครงการอะไรนะ ตรังขายดีขึ้นก่อน หนักหลาย
ได้แล้ว
ครับ ตอนนี้ก็ ก่อนอื่นนะครับ ผมเอกสิทธิ์วงศ์เทพวานิชนะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และเป็นเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการตำรวจรัฐสภานะครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆ กลุ่มคิดการดี และบริษัท NPV มีเดีย กรุ๊ป นะครับ ได้ทำกิจกรรมขึ้นมาเป็นกิจกรรมหนึ่ง เราเรียกว่าโครงการตรังขายดีนะครับ โครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรเนี่ย เนื่องจากในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ เราก็รู้ว่า สิ่งที่ประชาชนต้องการมากนะครับ ก็คือเรื่องของวัคซีน แล้วก็เรื่องในแง่ของการป้องกัน ในแง่ของการรักษา ตรงนี้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่มีบทบาทในการดูแลอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นในภาคเอกชนอย่างพวกเราเนี่ย ในฐานะที่เป็นลูกหลานคนตรังคนหนึ่ง เราก็มองสภาพของเศรษฐกิจตรงเนี้ย ถ้ามันอยู่ในสภาวะถดถอย เราควรจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ ที่ทำได้บ้างนะครับ ผมก็เลยได้มานั่งคุยกันกับเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆที่รู้จักกันว่า เอาละในเมื่อพี่เขามีจอ LED ขนาดยักษ์ใจกลางเมืองเนี่ย ผมเลยตั้งโครงการตรังขายดีขึ้นมา เป็นโครงการง่ายๆครับ ก็ให้ทุกคนร่วมสนุกกัน ส่งภาพกิจกรรมของตัวเองเข้ามาประกอบด้วยชื่อที่อยู่ช่องทางการติดต่อนะครับ เข้ามาที่ Facebook ของเอกสิทธิ์วงศ์เทพวานิชซึ่งเป็น Facebook ผมเองนะครับ ส่งเข้ามาเฟสแรกเราจะทำโครงการทั้งหมดใช้เวลา 1 เดือนคือ 1 สิงหาคมถึง 31 สิงหาคม 40 ร้านค้าที่เข้ามา 40 ท่านแรกนะครับ จะได้รับการโปรโมทบนจอ LED ตรงเนี้ยที่เห็นอยู่นะครับ สัปดาห์ละ 10 ราย 10 รายนี้จะเปิดหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปตั้งแต่ 6:30 นจนถึง 3 ทุ่มนะครับ ตรงเนี้ย 40 ร้านค้าเนี่ยผมก็มีความตั้งใจว่าอย่างน้อยมันจะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจบ้านเราได้ เฟสที่ 2 ต่อไปเนี่ยขอดูกระแสนิดนึง ถ้าทำแล้วก็คิดว่าได้ประโยชน์ เราก็จะทำต่อเนื่องขึ้นไปนะครับ เหมือนที่บอกนะครับว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจตรงนี้สำคัญ ระหว่างที่เรานั่งรอให้โควิดหายไปเนี่ย เราไม่แน่ใจนะครับว่าจะหมดเมื่อไหร่ แต่ถ้าเรานั่งรออย่างเดียวเนี่ย มันก็เท่ากับนั่งอยู่กับที่เฉยๆ เราใช้เวลาตรงนี้นะครับ ในแง่ของผู้ค้าผู้ขายเจ้าของกิจการผู้ให้บริการทั้งหมดเนี่ย เราลองคิดดูว่า เอ๊ะ วิเคราะห์ตัวเองเราทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามีข้อเด่นข้อด้อยตรงไหน และจะนำเสนออย่างไรนะครับ คิดการดีก็เป็นกลุ่มจิตอาสากลุ่มหนึ่งที่พร้อมจะสนับสนุน นะครับ พ่อค้าแม่ขายทั้งหมด วันนี้ก็เลยเป็นโครงการนำร่องนะครับ ทีนี้ส่วนใครที่จะสามารถช่วยเหลือ ภาคของเอกชนในแง่ของเศรษฐกิจได้ก็ยินดีนะครับ ให้ไปช่วยกันทำอย่างล่าสุดเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เข้าไปในคลับเฮาส์คุยกันกับพวกเด็กๆ รุ่นน้องรุ่นพี่นะครับ ก็หลายคนมีโครงการส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจ เช่นการทำแนะนำร้านค้า ร้านดีประจำจังหวัดเขาก็ช่วยกันทำนะครับ ตรงนี้ก็ให้มองว่าเป็นการช่วยเหลือกัน อย่าไปมองว่าเป็นการแข่งแย่งกันนะครับ สังคมตรงนี้มันจะอยู่ได้ครับ โดยเฉพาะคนตรังเนี่ยผมเชื่อว่ามันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันมากนะครับ เราช่วยกันได้ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือครับ คิดการดีเคยทำมาตลอด ตั้งแต่ช่วงโควิดมาใหม่ๆเนี่ย เราก็ทำโครงการร่วมกับกลุ่มงานพยาบาลโรงพยาบาลตรังทำงานร่วมกับโรงพยาบาลตรังทำงานร่วมกับอสม เราได้ทำข้าว เรียกว่าถุงยังชีพนะครับถุงยังชีพ1ถุงบรรจุด้วยข้าวสาร5กิโลนะครับ บวกด้วยไข่ไก่ บวกด้วยปลากระป๋อง ตรงนี้ส่งถึงมือ ครอบครัวของผู้ป่วยติดเตียงไปกว่า200กว่าชุดนะครับ ต่อมาก็ได้ทำการ บริจาคให้โรงพยาบาลตรังเพื่อทำโรงพยาบาลสนามแห่งที่3หรือ4ผมไม่แน่ใจนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ยังมีการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เจลแมส ดังนั้นวันนี้บริบทของการทำตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายกลุ่มหลายคนผู้มีจิตอาสาทั้งหมด ก็ทำกันเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่จะขอมาทำเรื่องการฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดประสงค์หลักๆของโครงการครับ
อะไรคะ
ตรงนี้ที่ผมทราบมาที่เขาให้เช่าเป็นต่อรายการโฆษณาเนี่ยตกอยู่เดือนหนึ่ง5,000 ถึง 6,000 บาท ถึง 10,000 บาทด้วยซ้ำนะครับ แต่ตรงนี้เรื่องตัวเลขนี่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าคิดว่าทำและทำจิตอาสาเนี่ย เราก็มีเพื่อนๆหลายคน เราก็ช่วยระดมทุนกันนะครับระดมตัวเจ้าของเองเขาก็ลดราคาให้ครับ
อันนี้คือทางกลุ่มเราเป็นคนออก
ใช่ใช่ครับใช่ครับ